สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของผมจะมารายงานเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มีสมาชิกดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายศุภกิจ ดรุณพันธ์ครับ
สวัสดีครับผมนายกฤษดาวันดีครับเชิญรับชมได้ฟังได้เลยครับ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จะในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์อย่างมากครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงทางอุปกรณ์สื่อสารเริ่มจากโทรศัพท์นะครับ ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นเว็บบล็อกนะครับ จะมีอินโฟกราฟิกนะครับ เนื้อหาต่างๆ แล้วก็วิดีโอ YouTube เพิ่มเติมนะครับ ปัญญาประดิษฐ์ครับ ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศครับ มีมีวัฒนาการและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ มีการใช้เทคโนโลยีกันอย่างกว้างขวางในทุกกลุ่มคนครับ สังคมหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องจักรกลต่างๆ ที่มีความสะอาดนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจสามารถสแกนตรงนี้ได้นะครับ เป็น คิว อาร์ Code นะครับ จะเป็นเว็บบล็อกเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์นะครับ จะมีอินโฟกราฟิกรูปภาพและก็เนื้อหานะครับ และคลิปประกอบนะครับ เทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับ หรือ robot นะครับ คือเครื่องจักรชนิดหนึ่งที่มีลักษณะโครงสร้างรูปร่างแตกต่างกันนะครับ จะมีสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งหุ่นยนต์ที่อยู่กับที่มีลักษณะเป็นมือกลนะครับ อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หุ่นยนต์ชนิดเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองครับ มีลักษณะมีล้อ มีขาสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองครับ ยังอยู่ในห้องปฏิบัติการของนาซานะครับสำหรับสำรวจดวงจันทร์หรือดาวอังคารนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูเพิ่มเติมได้นะครับ จะมีหัวข้อต่างๆครับกับที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับ มีอินโฟกราฟิกกับคลิป YouTube นะครับ
เทคโนโลยีความเป็นจริงเสริม กระแส กระแสเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลในปัจจุบันเป็นกระแสกำลังแรงและเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโลก เนื่องจากเป็นกระแสแห่งการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและและการสื่อสารมาประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ เช่น การแพทย์และสุขภาพ
และจะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก คิว อาร์ Code นะครับ จะมีเป็นบล็อกนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมนะครับ จะมีอินโฟกราฟิกแล้วก็คลิป YouTube นะครับ ในการศึกษา
อาชีพทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นอาชีพด้านทางเทคโนโลยีที่สามารถสายงานและที่สำคัญและเป็นกำลังเป็นและเป็นที่กำลังนิยมในปัจจุบันและยังเป็นอาชีพที่มีความสำคัญในอนาคต
และเราจะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ บล็อกเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับอาชีพทางด้านเทคโนโลยีนะครับ มีอินโฟกราฟิกแล้วก็ YouTube นะครับ
ผลกระทบของเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์เกี่ยวกับมนุษย์เป็นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อนำเทคโนโลยีมาใช้ย่อมก่อก่อให้เกิดผลกระทบในด้านบวกและด้านลบ ผลกระทบนี้ย่อมก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านดำเนินชีวิตการทำงานของมนุษย์
แล้วจะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก คิว อาร์ Code นะครับ จะเป็นเว็บบล็อกเกี่ยวกับผลกระทบของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จะมีอินโฟกราฟิก รูปภาพ และข้อมูลต่างๆ อย่างครบถ้วนนะครับ และจะมีคลิป YouTube เพิ่มเติมนะครับ นี่จะเป็นการสรุปเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วเราจะมี เอ อาร์ นะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ในด้านต่างๆนะครับ ผมก็คงขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ